ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง ชีวิตที่อยู่ด้วยสี่สิ่งนี้จะได้เป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่และมีค่า ท่านผู้ฟังครับ คนเราทุกคนที่มีบุญได้เกิดมาในชาตินี้ ล้วนแต่แสวงหาความสุขความเจริญทั้งปวงใส่ตน แสแสวงหาความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะมาด้วยกรรมดีหรือกรรมชั่ว แต่ในสิ่งที่เราแสวงหามานั้น ก็อาจจะสร้างความสุขได้เพียงแค่ภายนอกเท่านั้น เมื่อหมดเวลาเมื่อหมดลมหายใจแล้ว ก็ไม่มีใคร ที่จะสามารถแบกเอาบ้าน เอารถ เอาทรัพย์สินเงินทองมากมายที่ตนหามาได้ไปสักอย่างเดียว แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไปและกำหนดชีวิตใหม่ในภพใหม่นั้น ก็คือบุญกุศลที่เราทำในชาตินี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ ท่านก็ได้เมตตาแนะทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงความจริงแท้ ความยิ่งใหญ่ของชีวิตจริงๆ ก็คือความไม่เที่ยงแท้ ความไม่แน่นอน ความไม่จีรังยั่งยืน ของสรรพสิ่งทุกอย่างที่มีความแปรผัน เปลี่ยนสภาพ ความไม่คงทน การที่สรรพสิ่งทั้งปวง ไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้อย่างจีรังยั่งยืนนั้น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ความยิ่งใหญ่ก็คือความไม่ยั่งยืน ในส่วนของชีวิตที่ยั่งยืนนั้น ก็คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ด้วยศีล เมตตา และความกตัญญู ชีวิตที่มีความดีนั้น อาจมิใช่ความยิ่งใหญ่อย่างที่สุด แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมและความดีเท่านั้นครับ ท่านผู้ฟังครับ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงได้ชี้ทาง ที่จะนำไปสู่มรรคผลนิพพานไว้หลายในด้วยกัน ในคิริมานนทสูตร พระองค์ทรงตรัสว่า หากสามารถดับโลภะ โทสะ โมหะ มานะทิฏฐิได้ขาดแล้ว ก็ถึงพระนิพพาน เป็นธรรมที่นำไปสู่พระนิพพานได้เช่นกันครับ โลภะนั้นก็หมายถึงความทะเยอทะยาน มุ่งหวังอยากได้ในกิเลสกาม มีความต้องการอยากจะเสพในรูป ในเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ประการหนึ่ง กับอยากได้พวกวัตถุกาม หมายถึงสิ่งที่มีชีวิต ได้แก่บุคคล สัตว์ กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ได้แก่วัตถุสิ่งของ โทสะก็หมายโทสะก็หมายถึงความเคียดแค้นผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นเหตุให้ประทุษร้ายเบียดเบียนผู้นั้น โมหะก็หมายถึงความหลง เช่นหลงรัก หลงชัง หลงลาภยศ สรรเสริญสุข เป็นต้น มานะในที่นี้ก็หมายถึงความถือตัวถือตน ถือว่าตนดี ถือว่าตนเก่ง เด่นกว่าผู้อื่น ก็จึงได้ดูถูก ดูหมิ่นผู้อื่น ทิฏฐิในที่นี้เป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ ก็หมายถึงความเห็นในลัทธิที่ผิด เช่นเห็นว่าสิ้นใจแล้ว ดับศูนย์ ไม่มีการเกิดอีก เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ บางพวกเห็นว่าสิ้นใจแล้วก็ต้องไปเกิดอีก เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ความเห็นดังกล่าวชื่อว่าเป็นความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ แท้จริงแล้วเมื่อสิ้นใจไปจะไปเกิดหรือไม่นั้น ก็ย่อมที่จะขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย หากว่าจิตหมดตัณหาเข้าสู่พระนิพพานก็ไม่ต้องไปเกิดอีก หากว่าจิตยังไม่หมดตัณหาก็ต้องไปเกิดอีก ในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ ส่วนเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์หรือตัวสมุทัยนั้น ก็คือกิเลสและตัณหา แต่ถึงแม้ว่าทุกๆชีวิตจะมีความทุกข์ติดมา แต่เราก็สามารถที่จะเข้าสู่การพ้นทุกข์หรือนิโรธหรือพระนิพพานได้ สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ก็ทรงได้ชี้ทางชำระตัณหาออกจากจิตใจให้หมดสิ้น โดยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด พระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ดังนี้ ก็คือทุกข์อันเป็นผล พระองค์ก็ทรงให้กำหนดรู้ หมายความว่าเมื่อเรามีทุกข์หรือมีปัญหา เราก็จะต้องรู้ว่าตัวเรานั้นกำลังมีปัญหา บางคนอยู่กับทุกข์ แต่ไม่รู้ว่าตนมีทุกข์ ก็เลยไม่สามารถแก้ทุกข์ได้ สมุทัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ก็ได้แก่ตัวตัณหาและอุปาทาน ท่านให้สละเสียอย่าไปทำอีก ในส่วนของนิโรธอันเป็นผลจากการดับตัณหา พระพุทธองค์ก็ทรงชี้ให้เห็นว่ามีหน้าที่ที่จะต้องทำให้สำเร็จหรือทำให้แจ้ง ในส่วนของมรรคอันเป็นเหตุแห่งการดับตัณหา พระองค์ก็ให้มีหน้าที่ที่จะต้องนำไปปฏิบัติหรือนำไปเจริญ เราจึงควรสร้างเหตุ ก็คือละตัณหาเจริญมรรคเพื่อนำไปสู่ผลก็คือการสิ้นทุกข์เข้าถึงพระนิพพานหรือนิโรธนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้และทราบหลักของการปฏิบัติ หรือหลายๆท่านที่ได้ยินได้ฟังมาไม่น้อย ในเรื่องของวิธีของการปฏิบัติ แต่ในท่านเหล่านี้นั้นก็มีจำนวนไม่น้อยอีกเช่นกัน ที่มีโอกาสน้อยที่จะนำตนเข้าสู่วิถีและหนทางแห่งการปฏิบัติสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริงอาจจะน้อยครั้ง หรือบางท่านนั้นที่รู้มากแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ปฏิบัติแม้แต่ครั้งเดียว จึงได้มีคำกล่าวที่ว่ารู้มากแต่ไม่ปฏิบัติก็ไร้ผล ท่านผู้ฟังครับในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นมีกุลบุตรอยู่สองคนอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีเป็นสหายกันมานาน ชอบชักชวนกันไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันเป็นประจำ จนกระทั่งซาบซึ้งในรสพระธรรมนั้นจึงได้ชวนกันออกบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากบวชแล้วก็อยู่ในสำนักของพระอาจารย์ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ตลอดห้าปีจากนั้นจึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทูลถามภาระหน้าที่ในพระศาสนาที่ตนต้องกระทำ พระพุทธองค์ก็ทรงได้ตรัส เรื่องวิปัสสนาธุระ คือการปฏิบัติและคันถธุระคือปริยัติท่านผู้ฟังครับทำความเข้าใจอย่างง่ายๆวิปัสสนาธุระก็คือภาคของการปฏิบัติ ในส่วนของคันถธุระปริยัติก็คือภาคของทฤษฎี เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเช่นนั้น พระภิกษุรูปแรกที่บวชก่อนก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์บวชเมื่อตอนอายุมากแล้วไม่สามารถที่จะคันถธุระได้ขอบำเพ็ญวิปัสสนาธุระแทนพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตาตรัสบอกเรื่องวิปัสสนาธุระให้กระจ่าง ส่วนพระภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ทูลขอบำเพ็ญคันถธุระ พระภิกษุทั้งสองต่างเลือกเส้นทางของตนเอง ในเวลาต่อมานั้นพระภิกษุผู้เลือกคันถธุระ ก็กลายเป็นพระอาจารย์ของพระภิกษุหลายรูปในพระเชตวัน ได้รับการยกย่องและนับถือเพราะสามารถที่จะสาธยายพระสูตรและคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้จนหมด แต่พระภิกษุผู้เลือกวิปัสสนาธุระ กลับได้สำเร็จอรหันตผล เมื่อพระภิกษุผู้เลือกสายของการปฏิบัติกลับมายังพระเชตวัน เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจะทดสอบพระภิกษุทั้งสอง ว่าได้ทำภารกิจ ของพระศาสนาได้ลุล่วงดีแล้วหรือไม่ เมื่อพระภิกษุสายปฏิบัติได้เยี่ยมเยียนพระภิกษุผู้เป็นสหาย ก็จึงได้ทราบว่าบัดนี้ได้กลายเป็นพระอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องไปเสียแล้ว ผิดกับตนที่ห่างหายไปปฏิบัติตามป่าตามเขานานจนไม่มีใครรู้จัก ครั้นเมื่อถึงวันที่พระพุทธเจ้าทรงนัดให้พระภิกษุทั้งสองเข้าเฝ้า พระพุทธองค์ก็ทรงถามคำถามเรื่องปฐมฌานกับพระภิกษุสายปริยัติ แต่พระภิกษุรูปนี้กลับตอบไม่ได้ พระองค์ก็ทรงเริ่มคำถามข้อต่อมาเป็นเรื่องรูปสมาบัติและอรูปสมาบัติ พระภิกษุฝ่ายคันถธุระนั้นก็ยังตอบไม่ได้ พอพระองค์ถามเรื่องทุติยฌานก็ตอบไม่ได้ เรื่องมรรคเรื่องผลก็ยังคงตอบไม่ได้อีก แต่พอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสถามพระภิกษุในฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในคำถามเช่นเดิมทุกประการ แต่พระภิกษุสายปฏิบัตินั้นกลับตอบคำถามได้ถูกต้องทุกข้อ สมเด็จพระบรมศาสดากล่าวสาธุการต่อพระภิกษุสายปฏิบัติจนได้ยินไปถึงเทวดา เทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราชิกา ไปจนถึงพรหมโลก ต่างก็สรรเสริญและสาธุการกับพระภิกษุสายปฏิบัติ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้นั้นก็แสดงให้ได้เห็นว่า แม้ว่าจะเป็นผู้ที่รู้มาก แต่ไม่ปฏิบัติเลยก็ไร้ผล ไร้ซึ่งประโยชน์ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และอีกเช่นเคยในตอนท้ายก่อนจากนี้ ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ มานำเสนอท่านผู้ฟังในตอนท้ายก่อนจากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กับหัวข้อเรื่อง แก้นิสัยเห็นแก่ตัวได้ ชีวิตก็จะมีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ความเห็นแก่ตัวนั้นเป็นนิสัยโดยธรรมชาติของมนุษย์ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่จะตัดความเป็นตัวตนออกไปได้ง่ายๆ เพราะมนุษย์เรานั้นมีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด และก็ด้วยความเห็นแก่ตัวนี้เองที่ทำให้เราเอาตัวรอดและมีชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน ถ้าถามว่าความเห็นแก่ตัวนี้ เป็นสิ่งที่เลวร้ายและรุนแรงมากนักหรือ คำตอบก็คือไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้น แต่เราก็ลองนึกดูก็คงที่จะไม่มีใครอยากจะมาอยู่ใกล้คนที่เห็นแก่ตัวจริงไหมครับ แล้วถ้าถามว่านิสัยแบบไหนถึงได้เรียกว่าเห็นแก่ตัว ก็ลองมองดูตัวเองว่า เราเป็นคนที่ไม่เคยนึกถึงส่วนรวมเลยหรือเปล่า เราเป็นคนที่ไม่ยอมรับผิด รับเอาแต่ชอบหรือไม่ ที่สำคัญเราเป็นคนที่เอาตัวรอด โดยที่ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเป็นคนแบบนี้นั่นล่ะครับ ใช่เลย เรากำลังเป็นคนที่เห็นแก่ตัว และโดยปกติของคนที่เห็นแก่ตัวส่วนมากนั้น ก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า ตัวข้าถูกเสมอ ตัวข้าก็คือศูนย์กลางจักรวาล การที่คิดแบบนี้เป็นความคิดที่เห็นแก่ตัว ที่ปนมาด้วยความหลงตัวเองในส่วนลึก เป็นการหลงนึกไปว่า สิ่งที่ฉันคิด สิ่งที่ฉันทำคือความถูกต้อง ใครที่คิดต่างก็คือผิด คือไม่ดี แถมยังปฏิเสธความคิดของคนอื่นด้วย นี่แหละครับ คือตัวอย่างของคนที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอย่างแท้จริง โดยส่วนมากแล้ว คนเหล่านี้ก็มักจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าทำอะไรไปบ้าง หรือที่หนักกว่านั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่นึกถึงคนอื่น ลืมที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา และใช้ชีวิตไปแบบนั้น โดยไม่รู้เลยว่ากำลังทำตัวเองให้เป็นทุกข์ อย่าลืมไปว่ายิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้นครับ และถ้าไม่อยากที่จะเป็นทุกข์ ก็มาขจัดความเห็นแก่ตัวให้หมดไปดีกว่าครับ สำหรับท่านใดที่อาจจะพอรู้ตัวว่า ในส่วนลึกแล้ว ตนเป็นผู้ที่มีความเห็นแก่ตัวอยู่ ถ้าอยากจะเลิกนิสัยเห็นแก่ตัว สิ่งสำคัญคือต้องวิเคราะห์ ต้องรู้ตัวเองก่อนว่า เราเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆ ต้องมีจิตใจที่เป็นกลางอย่างแท้จริง แล้วหาคำตอบแบบไม่เข้าข้างตัวเอง เมื่อรู้แล้วว่าเราเห็นแก่ตัวจริงและมากแค่ไหนแล้ว ก็ค่อยมาขจัดความเห็นแก่ตัวกัน วิธีแรกนั้นต้องเลิกคิดว่าตัวเราเองสำคัญที่สุด เพราะต้นเหตุของความเห็นแก่ตัวส่วนใหญ่นั้น มักอยู่ตรงความคิดที่ว่า ตัวกูของกู คิดถึงแต่ตัวเอง คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด ถ้าสามารถที่จะลดตรงนี้ไปได้ เราก็จะมองเห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น วิธีการง่ายๆก็คือ ฝึกความคิดของตัวเองเสียใหม่ ว่าตัวเรานั้นไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แต่เป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งบนโลกใบนี้เท่านั้น แล้วไม่นานเราก็จะเห็นความสำคัญของคนอื่นมากขึ้น วิธีต่อมาก็คือการฟังและเข้าใจคนอื่นบ้าง วิธีที่จะลดความสำคัญของตัวเองลง อย่างที่หนึ่งก็คือการฟังและการเข้าใจคนอื่น ความคิดของเราไม่ได้ถูกต้องเสมอและตลอดไป เราสามารถที่จะเรียนรู้จากการฟัง สังเกตและเข้าใจคนอื่นได้เหมือนกัน วิธีนี้นอกจากจะทำให้ความเห็นแก่ตัวของเราลดลงแล้ว เผลอๆยังทำให้เราฉลาดขึ้นอีกด้วย ถ้ารู้จักเก็บข้อมูลที่มีประโยชน์ แยกแยะ และนำไปใช้ให้ถูกต้องครับ และวิธีสุดท้ายก็คือการหัดที่จะมีความสุขกับเรื่องของคนอื่นบ้าง เพราะนอกจากจะต้องฟังและเข้าใจเรื่องของคนอื่น ยังต้องเริ่มที่จะมองเห็นความสำคัญของคนอื่นด้วย ก็ให้ท่องไว้เลยว่าไม่มีตัวกูของกูอีกต่อไป เราไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพียงคนเดียว ยังมีคนอื่นอีกที่เก่งกว่า ดีกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอิจฉาใคร ไม่ต้องไปสบอารมณ์กับความดีความเด่นของคนอื่น เพียงแค่เรายินดีไปกับเขาอย่างจริงจังและจริงใจ ความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในใจนั้นก็จะลดน้อยลงไปจนหมดลงไปในที่สุดครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมผู้ฟังจะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับหลักในการดำเนินชีวิต ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในตอนท้ายก่อนจากกันนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญายธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ